ไปต่อแล้วนะคะ ป้ายต่อไป วันนี้ร้านคานเงินไม่ได้เงินเราแล้ว <laughs> เรากินร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากมาเรียบร้อย นี่แหละข้างหน้านี่แหละร้านที่เราเคยมากินร้านคานเงิน ขอโทษทีนะคะ
อืม
คานเงินไม่ได้กินเงินค่อยดอกบาทนี้ค่อยจะมากินที่สมพรปาก อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่น้ำมันเข้มข้น อ่าสูตรอันเมืองขอนแก่นเมื่อนี้ อันระวังข้างหน้า แฟนน้องจิ๊กโกเจแปนมา มาทำสูตรให้ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวสูตรขอนแก่นได้เมื่อนี้
อืม
อ่ากินร้านสมพรปากแต่ว่าเป็นสูตรขอนแก่น น้องสาวเมียจิ๊กโกมาทำอ่า ดีแล้วล่ะ
อืม
ทำอีหยังเนาะอันนี้ร้านค้าร้านขาย
ร้านขายเทศบาลบ่
อืมอืมสงสัยเทศบาล ชะลอชะลอตรงไป
เทศบาลเขามีโครงการเฮ็ดให้ร้านค้าชุมชนบ่
อืม น่าจะ โอ้เข้าเจ้าสิเฮ็ดอันเจ็ดวันอันตรายเดี๋ยวได้อ้ายนี่คุณนะเริ่ม
อืม
คุณนะ เจ็ดวันอันตราย ไปดูซิ ไปดูซิ เดี๋ยววัดเมื่อสิเมื่อทั้งสวนไปนาเตียไปส่องมึงสวนเฮานำ
ตรวจเบิ่งบ่
อืม ไปลาดตะเวนสวนดู
ไฟไหม้อยู่บ่ติ
<laughs> ไฟสิใหม่หรือยัง
ไฟไหม้มืดละบ่
ฮ่าว่าใหม่ดอก ระวัง ไปดูซิร้านคุณเตรียไปเอาลายเซ็นไปให้น้องแมม น้องแมมส่ง วิตามินมาให้เยอะแยะ วิตามินเอ ระวังข้างหน้า ค่อยจะเลี้ยว สว่างแดนดินห้าสิบกิโลเมตรคนว่า คนมาอยู่นานป้าแตนนี่เขาเจ้าบ่ฮู้เขาเจ้าก็ออกสว่างบ่ได้จังตีใส่เขาสกลแม่เตี้ย
หืม
เขาว่ามันใกล้
เขาไปเส้นนี้นั่น
เออ เลยจังเลี้ยวซ้ายไปสกลเออเฮาพัดต้องไปกอกแก๊กไปนี่ไปวานอนไปพังโคน
สกล อืมอืมอืม
คันเฮาสิเข้าสกล
อืมอืม
แต่คนบ่ฮู้จักเขาสิไปนี่
เขา เพราะว่า เนี่ยก็
ถ้าเราไปทางวานอนมันก็เหมือนเส้นทะแยงมุมใช่ไหม
เขาว่าทางนี้ใกล้บ่แม่นบ่ไอ
ทางไหน
้ มาตาตามแผนที่นะ น่าจะทางนี้ใกล้กว่ามั้ง
อืม เออนั่นแหละ
ฮะ <coughs> เขาลึงมาเส้นนี้ไง มันเขาเขาต้องบอกเส้นเส้นที่ใกล้ที่สุดตัวจังอะนะ
บ่ฮู้ บ่
เส้นทางนี่
เขาจะบ่ได้มาตาม จี พี เอส เขาจะไปเอง
เอาล่ะ
เขาใช้ความรู้สึกวัดเอา
เพราะว่าเส้นนี้มันจวดอย่างเดียวบ่เบรกบ่หยังเด้
อืม เอาผัดเคยไปทางออกวานอนแล้วเขาพังโคน
แต่แต่นี่ไปอั่นพังโคนก็สิบ่ ห้าสิบอยู่บ่ คันว่าของสัตว์นะ
ก็ไป
แต่บางคนมาวานอนก็สามสิบแล้วใช่ป่ะ
อ่า สามสิบ
วานอนมานี่
วานอนวานอนมาหอดทางแยกกันหนองแวงกับสิบสี่
บุได้ครับ บุได้ครับ
ก็เป็นสามสิบเป็นสิบ สี่สี่สิบสามมานี่ก็เป็นห้าสิบสามเท่ากัน
บ่
อืม แต่ว่ามันจะย่นระยะห้าสมมติว่าห้าสิบเท่ากัน แต่ว่ามันจะย่นย่นระยะระหว่าง
พังโคนมาสว่างบ่
มาสว่างนี่แล้ว สมมติว่ายี่สิบกิโลมันก็จะไกลตรงนี้แหละ
อืม
สมมติว่ายี่สิบกิโลนะก็ไกลเลยบะนี่ตรงนั้นแหละ ตรงเส้นขีดมานี่นะ ถ้าเราไปนี้มันก็จะย่นระยะเวลา
อืม จากจากพังโคนไปสว่างนี่ตี
ใช่ เพราะว่าไปนี้มันเหมือนหักออกขวานิดๆเด้ นี่เราไปนี่
อืม อืม
นี่แหละ ลุงปันพันปันเขาจี้เรามักจวดไปทางนี้แล้วจังเขาสกลเราว่ามันใกล้
อืม
แต่เฮาละว่ามันบ่แมนมันไม่ใช่ จะไปสกลทำไมจะต้อง ระวัง เราจะตรงไป จะไปสกลทำไมต้องมาสว่างหะนะเออถ้าไปอุดรน่ะ มาทางนี้น่ะ ไม่ไม่ติ ถ้าเราจะไปอุดรธานีนะ อยู่ไหมเนาะเจ้าของลายมือชื่อลายเซ็นเนี่ยเนาะ
ไอ้นี่บ่
เลยปั๊มน้ำมันสีนี่แหละมั้งนี่แหละเนี่ยเนี่ย ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้เพิ่นเฮ็ดหม่องปลาเผามาเตี้ยเอ้ย เพิ่นน่ะใส่หลักไฟฟ้าเลยเด้เพิ่น
อื
อืม
ม
หักซ้ายเข้า
เขาได้บ่หรือบ่จอดหุ่มบ่
จอดนี่มันกะอันนั้น
อ๋อโอเคเฮาไปอยู่บ่โดนเนาะ
อืมอยู่ไม่ทนเอาลายเซ็นก็กลับแล้ว ฮัลโหลมีใครอยู่บ้าง อายายเตี้ยไปใส่ อ้าวเปิดไม่ได้ เอากระเป๋าตัวนั้นมาให้หน่อย ยื้อเอากระเป๋าด้านหลัง อืม นาเตี้ยขายปลาเผาบ่คือเห็นหอย เผา ไหนไก่เผา พูดจาน่าเกลียดมีแต่ไก่เผา นะมาเซ็นให้ เจ๊แหม่มหน่อย อืม
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ยังมามือว่านนี่ว่าสิมาน่ะบ่ฮอดข่อยฮ้อน
โอ้มีปลาดุก
โอ้เท่าไรนี่ไก่เผานี่
ร้อยสามสิบจ้ะมันเป็นไก่หมุนนี่แหละ
ดูว่าเส้นแล้วแต่เราปลาดุก
ไก่เนี่ยไรไก่แข็งบ่หรือบ่แข็ง ไก่เฮาบ่หรือเอามาจากไส
นั่น แม่นไก่เฮานี่แหละลูกหมุนเองเฮ็ดเองเด้
มันอย่ามันเสียมันหยาบไหมสู
บ่มันมีหยังคือไก่ลูกนี่จะหลุนออกจากกระดูกเลยรวยเลยบ่บ่ติดกระดูก
อืม
ไม่เหนียว
นะอุดหนุนไก่หนึ่ง
อืมขอบคุณค่ะโอ้ตาย ไม่ได้พ้อกันโดนละ
อืม เท่าไรข้าวปุ้นนี่
โอ้ สิบบาทจ้า อ้าวติดตัวห่อนห่อนอีกว่าอีแม่
ฮอดอุบาทกะโลปลาทูบ่มีติ
อืม นี่ค่ะ
เออปลาทูมาให้นะ เห็นไหมก็ต้องไปอุดหนุนกันแหละ ไม่มีปลาเผาได้ไก่เผา สร้างเตี้ย อันนั้นก็เตี้ยคือกันเด้ <laughs> อันนี้อันนี้ก็ซื้อเตี้ยคือกัน แต่เป็นผู้หญิง
อ๋อเหลือแต่ตัวใหญ่ก็แม่ตัวน้อยเบิด
ตัวใหญ่ก็ได้ เท่าไหร่ ฮะกันมากก็ได้ซื้อของให้เลย
นี่แหละดีกว่าไม่มา
ดีเลยดีใจคันเห็นมาบัดนี้ แม่ต้องซื้อของให้แน่นอน
ว่าจะมีคนแวะคือลูกค้าทั้งนั้น
เป็นน่ะ
โอ้ตายเป็นห่อนเลย
อันเท่าไหร่อันนี้
อันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบ แม่มากแบบไหน
ยังมักยังนั่นมักไก่ย่างบ่
เอาทั้งสอง
หนีบไก่หนีบตับหนีบนั่นขายนี่แหละ
เอาทั้งสองเลย
ขายรอบรอบแรงนี่บ่
จ้า
ก็พอดีเป็นร้อย
อืม
อันนี้ก็เท่าไหร่
ร้อยสามสิบเอาร้อยซาวเอาร้อยซาว
โอ้ขายขายมื้อเช้าคนน่ะ
กับร้อยเป็นสองร้อยซาว
บ่ธรรมดาเลย
อืม
หนีบตับหนีบโค้งหนีบ
เตรียมขายรอบแรง
นั่นไปแล้วขายตอนเช้า
ว่าสิมาแต่มือบ้านนี่มาบ่ฮอดมันฮ้อน
บ่ทันแล้วระวังกันนะ
มื้อนี่แหละมื้ออื่นเดี๋ยวให้สิฮ้อนก็นี่
ทั้งอันคุณตาเขาโรงพยาบาล
อ่า
นั่นนี่ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งอันเพิ่นกินอีหยังเขาบ่ได้ มันอันก็กดไหลย้อนเด้
อืมพอจะย้อนกินหยังเข้าไปบ่ได้อีหลีกินเอาก็ออกคือเก่า
อืม อืม สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบบาทจ้า
เอาเฮงเฮงปังปังๆนะคะมาฮอดมาถึงนี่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 
อืม ขอบคุณค่ะมันมาน โอ้ยังสิได้
ได้ลายเซ็นด้วย <laughs> อุดหนุนสินค้าด้วย
ฮ้อน